放つ光空に落ちる望むだけの熱を捧
เอาล่ะสวัสดีน้องทุกคนด้วยนะ เนื้อหาวันนี้นะ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ Gaijin ดิ้นไม่หลุดวอนหยุด review bomb นะนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู pause ก่อนได้เลยนะ แต่ถ้าใครดูแล้วก็ไปเริ่มพร้อมๆกันเลย หลังจากที่ Gaijin โดนรุมจนสาหัสนะนะ เขาก็ได้เริ่มออกมาเคลื่อนไหวกันบ้างแล้ว โดย Gaijin เนี่ยนะ ไม่ได้จะปรับแก้แค่เรื่องเงินในเกม แต่รวมถึงคุณภาพชีวิตในเกมด้วยนะ หรือที่เรียกว่า quality of life นั่นเอง Gaijin เนี่ยนะได้วางแผนดำเนินงานจากข้อเสนอแนะ ตอนที่โดนรุมด่าแล้วเปิดให้เสนอไป เออ การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยจะออกไปทางแนว ทดลองหาแนวใหม่ๆ ให้ผู้เล่นไม่ระเบิดใส่ Gaijin แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงไปแล้วมีผลกระทบต่อความอยู่รอดของเกม ทาง Gaijin อาจจะตัดสินใจที่จะย้อนกลับ หรือไม่ทำการเปลี่ยนแปลงนั้นๆก็เป็นได้นะน้องๆ เรามาเริ่มกันที่อัปเดตที่มาถึงกันก่อนเลยนะ นั่นคือลารอยัลนั่นเอง ภายในอัปเดตเนี่ยนะภารกิจและสถานที่ต่างๆเนี่ยจะได้เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ยู เอ วี เนี่ยนะจะได้เจอแค่ในตาที่เป็น Battle Rate สิบจุดเจ็ด บวกบวกเท่านั้น จากเดิมที่เคยเจอใน Battle Rate เก้า เลื่อนจุดเกิดของเครื่องบินลอยน้ำให้ไปอยู่เส้นกลางของ map คิดว่าน่าจะเป็นแกน Y นะนะ ให้เกิดเหนือลานบินของเพื่อนเหมือนพวกเครื่องบิน Attacker ระบบ Matchmaking งด Night Battle ชั่วคราว และเปลี่ยนระบบ Matchmaking หาห้องให้ผู้เล่นได้เยอะๆ และเร็วๆ แทนที่ของเดิมอ่ะจะหาได้ช้ามากๆเลยใช่ไหม ระบบการเล่นในเกมก็ถูกปรับเปลี่ยนนิดหน่อยในอัปเดตลารอยัลนะนะ ปรับปรุง Damage Model ของกระสุน Heat ขนาดต่างๆ เท่าที่สังเกตนะ มันจะให้กระจายเป็นโคนตอนเจาะเข้า และปรับปรุง Collision Model ระบบตรวจการชนระหว่างรถกับพื้นดิน อัปเดตต่อมาเนี่ยนะ จะมีภายในมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งใหญ่ๆเลยคือเราจะได้รับการอัปเกรดระบบ Silver Lion กันแล้ว เขาจะเพิ่มตัวคูณอ่ะให้รถทุกคนอย่างน้อยให้สามารถเล่นแล้วคืนทุนได้ไม่ขาดทุนกันแล้ววู้ฮู้เปลี่ยนระบบการคำนวณ economy ของตัวรถต่างๆเนี่ยจากเดิมให้เป็นการใช้สถิติของแต่ละคันไม่เกี่ยวกับรถคันอื่นประเภทเดียวกัน เปลี่ยนให้เป็นการใช้ตัวบ่งชี้ต่างๆตามประเภทของรถที่อยู่ใน Battle Rate เดียวกันแทน แล้วก็นำมาคำนวณเพื่อหาสถิติโดยรวมของรถประเภทนั้นๆ ซึ่งจะถูกนำไปปรับจากจำนวนรางวัลและค่าซ่อมของรถแต่ละคนตาม rank นั้นๆ โห นี่มันระบบใหม่ไปเลย การไต่ rank และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยนะ ก็จะได้รับการอัปเดตเพิ่มขึ้นอีกด้วย ให้ที่ดับเพลิงแบบใช้ได้ครั้งเดียว และที่ซ่อมให้ซ่อมของในรถทุกอย่าง ให้กลายเป็นสีส้มสีเหลือง เหมือนว่าให้ใช้ได้เฉยๆนะน้องๆสำหรับรถถังบนบก และพลุ flare อย่างเดียวสำหรับเครื่องบินให้เป็นมาตรฐานไปกันเลยโอ้โหใจป้ำจริงๆ ระบบ Matchmaking ก็ได้รับการอัปเดตเพิ่มเข้าไปอีกนะ ภายในมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม มันจะแสดงว่าด่านไหนอ่ะจะได้เจอ Battle Rate ไหนๆ และปรับเปลี่ยนว่าด่านไหนจะเจอในประเภทเครื่องบินไหนบ้างใบพัดหรือไอพ่นและโอนด่านใหญ่ๆ ให้ไปอยู่ใน Battle Rate สูงๆเยอะขึ้น นี่มันดีจริงๆเลย ต่อมาช่วงฤดูร้อนนะนะ ก็จะมีการอัปเดตระบบ Silver Lion อีกครั้งหนึ่ง ครั้งเนี้ยนะ เอาใจสายพรีเมียมกันหน่อยนะ ระบบรับประกันการการขาดทุนสำหรับผู้เล่นที่ซื้อพรีเมียม มันคืออะไรครับพี่ ได้เลย มันคือการ improving premium account income insurance ถ้าไม่รู้เล่นอีท่าไหน แล้วได้เงินยังไม่คุ้มอีกกับค่าซ่อม บัญชีพรีเมียมจะมีประกันขาดทุนได้แทนที่จะเงินติดลบจะกลายเป็นศูนย์แทน นั่นก็ดีสุดๆไปเลย เพิ่ม backup ฟรีให้รถพรีเมียม โอ้ขอบคุณมาก ขอบคุณที่สุด แก้ปัญหาผู้เล่นรถพรีเมียมเนี่ยตายแล้วออก หรือที่เรียกว่า improvement for premium vehicle นั่นเอง เดิมทีนะ คือรถพรีเมียมปกติคืนทุนอยู่แล้ว พอลดค่าซ่อมแล้วเพิ่มรางวัล ก็จะรวยง่ายกว่าเดิมเข้าไปอีก เพิ่มเติมเลยคือจะแถม backup ให้ด้วยสำหรับคนที่เพิ่งซื้อรถนั้นๆนะนะ ยังยังไม่พอ ระบบลดค่าซ่อม Dynamic Reduction of Repair Cost เปลี่ยนระบบจากค่าซ่อม Fixed Rate เป็นยิ่งอยู่ในสนามรบนานแค่ไหน จะยิ่งจ่ายแพงขึ้น หมายความว่าถ้าโง่ไปตายไว ก็จะจ่ายถูกหน่อย แต่จะมีค่าซ่อมต่อนาทีเพิ่มมาให้เห็นบน stat card ของรถอีกที แต่ถ้าเจทิ้งก็ต้องจ่ายเต็มอยู่ดีนะจ๊ะ เพิ่มระบบจากเดิมที่ผู้เล่นตายระหว่างจับและ cap จุด จะไม่ได้เหี้ยอะไรเลย หรือที่เรียกว่า improving capture point reward เวลาน้อง capture เนี่ย แล้วน้องตายระหว่าง cap แล้วน้องจะได้ point บ้างแล้วนะโอ้นี่มันเหมือน War Thunder สมัยก่อนเลย ไม่ต้องเสียค่าซ่อม หากโดนเพื่อนร่วมทีมเล่นงานข้างหลังคุณ หรือที่เรียกว่า revising team kill penalty นั่นเอง การไต่ rank เนี่ยนะ ก็จะได้รับการอัปเดตเพิ่มเข้าไปอีก นั่นคือการลดค่าวิจัยที่ต้องใช้ในยานพาหนะแต่ละคัน โดยจับรถหลายรุ่นให้มาอยู่ในแฟ้ม และลดค่า อาร์ พี ของรถในแฟ้มต่างๆ และรถคันต่อไปในแฟ้มครึ่งหนึ่งด้วย โอ้โห ลดราคาและค่าวิจัยที่ต้องใช้ในเครื่องบินตั้งแต่ rank หกถึง เจ็ด top tier แปดอดนะจ๊ะ Gaijin บอกว่า เดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าเอายังไงกับตรงนี้ การอัปเดตนี้เรียกว่า reducing the research and purchase cost of rank six and seven aircraft Gaijin ยังเพิ่มรางวัลตอนช่วยเพื่อนซ่อมและดับไฟอีกด้วย และก็ยังเพิ่มให้วิจัยหอได้ง่ายขึ้น โดยการเล่นรถปกติ ระบบ matchmaking ก็ได้รับการอัปเดตให้ก้าวหน้าขึ้นเข้าไปอีกในอัปเดตนี้ Balance และปรับ บี อาร์ รถที่ข้ามยุค เช่น พวกรถสงครามเย็น หกจุดเจ็ด ที่ไปโผล่ใน matchmaking รถสงครามโลก ที่เขาเริ่มเปลี่ยนจากเกราะเหล็กปกติเป็นเกราะ composite หรือเกราะพิเศษ เปลี่ยนจากกระสุน เอ พี เต็มขนาดให้เป็นลูกเข็ม Stabilizer และระบบอื่นๆ และยังลดราคา ค่าวิจัยที่ต้องใช้ในเครื่องบินตั้งแต่ rank หกถึงเจ็ด อีกด้วย top tier อดอีกแล้ว หรือ Gaijin มันก็แปะแล้วลืมมาเอาออกวะเนี่ย มีการปรับเปลี่ยน map ให้ตรงกับความต้องการผู้เล่น เช่นโปแลนด์ Eastern Europe Aerial Sea American Desert 阿拉สกาเวียดนาม และอีกหลายๆ map เลยตามคำขอของผู้เล่นนะนะ และปรับปรุงเยอะมากในส่วนของระบบการชนของรถถังกับ prop ต่างๆนะ ที่เราหัวร้อนกันสุดๆเลยใช่ไหมเวลาชนกับตึกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออระบบในการเล่นก็ยังรับการอัปเดตอีกด้วย ปรับให้เห็นว่าโซนไหนๆเนี่ยเป็นโซนที่การดักกันเกิดให้ชัดเจนทำระบบการเห็นของผู้การให้มันเสร็จๆสักทีด้วย และอัปเดตที่น่าสนใจเลยก็คือ อัปเดตการ detect รายงานผู้เล่นที่ใช้วาจาคำพูดและแสดงความเกลียดชังนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมาที่อัปเดตใหญ่ครั้งต่อไป ช่วงกันยายน ต้นฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสาม ระบบ Silver Lion ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โดยการเพิ่มการแสดงการคำนวณอย่างชัดเจนของรางวัล และเงินในหน้าจบภารกิจ และในหน้าต่างข้อความส่วนตัวตอนจบเกม More Detailed Battle Log นั่นเอง การไต่ rank ก็ได้รับการอัปเกรดเข้าไปอีก โบนัสเล่นโหดเหมือนโกรธใครมา เช่น ถ้าค่ารถ สาม คันจะได้ อาร์ พี บวก สิบห้าเปอร์เซ็น หก คันจะได้บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า คันบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โหแบ่งเป็น สาม ระดับประมาณนี้ ปรับระบบการไต่ความก้าวหน้าของ เอช ที Naval หรือว่าของเรือนั่นเอง อาจเลื่อนไปอัปเดตที่ สี่ ของปีนะนะ แล้วก็ยังเพิ่ม Battle Task และภารกิจเสริมจาก Battle Pass บางอันที่มีอยู่แล้วไปในโหมด Air Simulate ด้วย เพิ่มให้สามารถทำ Battle Task และภารกิจเสริมจาก Battle Pass ในโหมด Ground Sim ทำให้สามารถเก็บรางวัลล็อกอินประจำวันของ ไอ ดี บนคอมได้ โดยการล็อกอินในโหมดโทรศัพท์แทน หู ใครที่ชอบเที่ยว ชินกับการกดรับของรางวัลรายวันในเกมเกนชินเนี่ย บอกเลยว่าเจออัปเดตนี้ยิ้มแน่นอน ระบบ Matchmaking ก็ยังอัปเดตเข้ามาอีก โอ้นี่จะอัปทุกอัปเดตเลยหรือยังไงกันเนี่ย เพิ่มระบบให้อภัยผู้เล่นที่ team kill ได้ แต่ถ้าเพื่อนไม่ให้อภัย ก็จะโดนเตะออกจากตานั้นเลย โดยต้องจ่ายค่าซ่อมให้เพื่อนเหมือนเดิม ทำให้ของตกแต่งสามมิติต่างๆเนี่ยนะ สามารถโดนยิงทิ้งได้ อย่างเช่นไอ้พวกพุ่มไม้อะนะ แก้ไขระบบเครือข่ายของเกม ให้แก้ปัญหาได้ดังต่อไปนี้ หนึ่งเลยคือกระสุนผี สองเลยคือ Killer Advantage นั่นหมายความว่ากระสุนที่ยิงหาคนที่ฆ่าเราได้หายไปก่อนที่เราจะตาย และเกมบอกว่าเราไม่เคยยิงมันออกไปนะ ปรับระบบเตือนตอนยิงโดนเครื่องบินอื่นในโหมด Air Battle และต่อมาเลยคืออัปเดตที่ สี่ ของปี ช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม อัปเดตเนี่ยนะ จะอัพแค่การไต่ rank เท่านั้น โบนัสค่าวิจัยประเทศอื่นๆ เมื่อผู้เล่นเล่น top tier จากประเทศอื่นๆนะนะ สมมติคร่าวๆว่าถ้าได้ล็อต top tier ที่เขากำหนดไว้แล้ว พอไปเล่นชาติอื่นนะนะ มันจะได้ อาร์ พี เพิ่มตาม rank ไป แต่อัปเดตเนี่ยนะน้องยังมีความไม่แน่นอนอย่างสูง Gaijinบอกว่าจะออกมาบอกอีกทีว่าจะเอายังไงกับอัปเดตสุดท้ายนี้นะ โหก็เป็นยังไงกันบ้าง นี่ถือว่า Gaijin เนี่ยนะ ปรับปรุงตัวเองไปเยอะเหมือนกันเลยนะ พี่เชื่อเลยว่าหลังจากอัปเดตทั้งหมดเนี่ยนะ น้องต้อง happy กันอย่างแน่นอนเลย เราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะ ว่า Gaijin น่ะหลังจากอัปเดตไปแล้ว เขาจะถอดถอนการอัปเดตดีๆพวกนี้ออกไปหรือไม่สำหรับวันนี้เวลาของพี่ได้หมดลงแล้วโหพี่พูดมากเลยใช่ไหมไม่เป็นไร เจอกันใหม่คลิปหน้านะน้องๆ บ๊ายบาย